สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะนำรถคันนี้นะคะ มาส่งมอบให้กับพี่พงศกรนะคะ ที่จังหวัดระยองเนาะก็เดี๋ยวมาสอบถามพี่เขานิดนึงนะคะ
ใช่
ว่าการซื้อขายรถในส่วนออนไลน์แล้วผ่านเพจวดีเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ พี่เจอวดีจากช่องทางไหนคะ
ทาง เฟซบุ๊ก
ทาง Facebook
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็คือคุยกัน
อ่าคุยกัน
อ่า คุยแชทคุยกัน แล้วก็เกี่ยวกับโปรโมชั่น
ได้ ได้โปรโมชั่น
อ่า ตัวรถเนาะการแต่งคันนี้นะคะ
ใช่ใช่
แต่งแบบนี้จบที่เท่าไหร่คะพี่เงินดาว
ไออยู่ที่ประมาณห้าหมื่นเก้าครับอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าใช่ใช่ใช่ได้เริ่ม
ห้าหมื่นเก้าพันรับรถแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่ครับ
อันนี้โปรโมชั่นทำได้จริงนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พร้อมหน้าชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ แล้วก็มีพวก roll bar อะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะครบเลย เอกสารเป็นยังไงบ้างคะในการทำเอกสารง่ายไหม
เออง่ายง่ายง่ายครับเพราะว่า
ของพี่ทำอาชีพอะไรในการซื้อ
ก็
อ่าเดี๋ยวดูนะคะ
ร้านซ่อมกับร้าน
ลูกค้าทำร้านตัดผมแล้วก็ร้านซ่อมนะคะ
ตัดผม ได้
มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์
ก็สามารถออกรถได้นะคะ ก็เอกสารง่ายอยู่เนาะ
ใช่ง่ายง่ายเพราะว่าส่ง
ส่งกันทางไลน์
เอดูทางไลน์แล้วก็มี
อ่า มีไฟแนนซ์วิ่งมาหาถึงที่
ไฟแนนซ์วิ่งเข้าหาถึงที่
ค่ะแล้วก็จะส่งรถให้ถึงที่นะคะ
จอดถึงที่ ได้จะ จัดส่งให้ถึงที่เลย
ค่ะ ไม่มีปัญหาเนาะ
ได้ไม่มีปัญหาครับโอเค
โอเคก็แนะนำคนทาง
ก็
Facebook นิดนึงที่ให้ทักเข้ามาเพจวดีให้หน่อย
ก็
ใครสนใจ
ถือว่าเออใครสนใจหรือว่าลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ ผมว่าฟอร์ดก็โอเคนะครับเพราะว่าเอ่อการตกแต่งการ
ค่ะ
ย้ายงานก็เออคุณมาดีก็บริการเออจะเออลูกค้าดีอยู่เพราะว่าพวกอะไรแต่งหรือว่าอะไรเขาก็จะส่งมาทาง
วดีบริการเป็นไงบ้างคะ ค่ะ ทางไลน์
ไลน์หรือว่าทางเนี่ยอย่างเงี้ยมาแจ้งลูกค้าว่าอย่างนี้ถึงทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะใช่ชุดแต่งใช่ใช่เราก็เลือกได้ใช่ครับ
อ่า ค่ะ ชุดแต่งทุกอย่างคือพี่เลือกเองได้หมดใช่ไหม อ่า โอเค
เราก็เลือกตามใจที่เราเราชอบอยากได้แบบไหนลายไหนสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยครับ
โอเค ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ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 
ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบมอบรถให้พี่เขาทำพิธีรับมอบรถกันก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน ใครสนใจก็ทักมาที่เพจได้เลยนะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก ศูนย์ สอง สาม เก้า ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ เยี่ยม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณ
ครับครับครับ